สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่สามใบอยากบอกอะไร คนวันเสาร์ สี่ถ้วย เก้าเหรียญ เจ็ดดาบ โอ้ย ดวงดีนะ ดวงดีนะ แต่คนวันเสาร์ต้องรู้จักเสแสร้งให้เป็น รู้จักใส่หน้ากากให้เป็น แล้วจะมีเงิน งานผลประโยชน์ข้อเสนอเข้ามาเกี่ยวข้อง การพูดคุยเจรจา ถ้ารู้จักฉลาดพูด จะมีเรื่องอำนาจในการต่อรองเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงินเดือน อาชีพที่เกี่ยวกับนายหน้า อาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายตัวแทนตัวกลางต่างๆโดยรวมถือว่าดี แต่ช่วงนี้อาจจะต้องระวังคนนิดนึง ทำอะไรลับๆนะ อาจจะโดนจับได้ คนแฉ คนเปิดโปง คนนินทา คนใส่ร้าย ต้องระวัง การงานมีตัวเลือก ไพ่สี่ถ้วยคือข้อเสนอ คือโอกาส หรือตัวเลือก แต่ดูแล้วเหมือนเราไม่ค่อยสบอารมณ์ แสดงว่าไอ้ตัวเลือกไอ้ข้อเสนอที่มันมีเข้ามาเนี่ยเราไม่ค่อยอยากได้สักเท่าไหร่ บางครั้งก็ไม่อยากเลือก บางครั้งก็ไม่อยากตัดสินใจ บางทีออกแนวในลักษณะที่ว่าที่ได้ไม่ดีที่ดีไม่ได้ ก็ต้องถามตัวเองว่าหวังเยอะหวังสูงไปไหม หรือเราเองเรื่องเยอะหรือเลือกมากเกินไปหรือเปล่า มันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ บางครั้งเราเองก็ต้องพอใจกับสิ่งที่เราได้รับบ้าง แต่ถ้าไม่เอาข้อเสนอไม่เอาโอกาส ตกลงแล้วเจรจาแล้วส่วนแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรืออะไรใดๆ อันนี้ก็แล้วแต่จะพิจารณา เพราะฉะนั้นโอกาสมีข้อเสนอมี แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ดี คุณอาจจะไม่เอา รวมไปถึงคู่หุ้นส่วนคู่ธุรกิจ คุณอาจจะไม่ชอบ ไม่ทำด้วยการละพอ รู้สึกว่าไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจ ตอหลดตอแหลใส่หน้ากาก ปากหวานก้นเปรี้ยว ไม่คบก็ได้ ไม่ร่วมมือร่วมงานด้วยก็ได้ แต่ถ้าเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง แล้วเราเองใส่หน้ากากเป็น เสแสร้งเป็น ทำเพื่อผลประโยชน์บ้างก็ดีเหมือนกัน เพราะสุดท้ายมันก็ลามมาถึงเรื่องเงิน เก้าเหรียญมันมีโอกาสรับทรัพย์จับเงินก้อนนะ เก้าเหรียญเป็นไพ่เก้าเต็มสิบ เป็นไพ่ที่เกือบดีที่สุดในบรรดาไพ่เหรียญทั้งหมด เพราะฉะนั้นไพ่แบบนี้เห็นไหมเงินทองกองเต็มพื้นไปหมด การได้รับส่วนแบ่ง การได้รับผลประโยชน์ หรือแม้แต่พวกที่ดิน ไพ่แบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอสังหาที่ดินที่สวนที่ไร่ที่นาที่บ้าน ระวังดีๆก็แล้วกัน มันมีเรื่องผลประโยชน์แต่ มันจะเป็นการทุจริตไหม ดูดีๆนะ อย่าไว้ใจใครเยอะ แล้วช่วงนี้ใครที่ค่อนข้างที่จะไม่รอบคอบในเรื่องของการเงิน กรุณาทำให้รอบคอบ ถ้าจำเป็นต้องทำสัญญา ก็ต้องทำสัญญา ถ้าจำเป็นต้องเก็บเงินมัดจำ ก็จำเป็นต้องเก็บ ไม่ว่าจะขายของออนไลน์ หรือไม่ว่าจะทำสัญญาจะซื้อจะขาย ตกลงส่วนแบ่งดีๆ เพราะถ้าเธอไปเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์มันเบี้ยวได้นะ ตกลงกันเท่านี้จ่ายให้จริงๆเท่านี้ พูดกับเราแบบนี้ รับปากกับเราแบบนี้ มันอาจจะเบี้ยว มันอาจจะบิดพลิ้ว หรือมันอาจจะทำอะไรลับหลังเราได้ สัญญาต้องมี หลักฐานต้องมี ทำอะไรให้เป็นลายลักษณ์อักษร ช่วงนี้การเงินน่ะถามว่าดีไหม ต้องตอบว่าดี แต่บางทีก็ต้องถามตัวเองว่าพอใจกับเงินที่เราได้รับไหม โชคลาภก็เหมือนกัน นอกเหนือจากวาจาเป็นทรัพย์เนี่ย มันก็มีดวงถูกหวยอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นหวยใต้ดิน เพราะมันเป็นไพ่แอบแอบหลบหลบซ่อนๆ มันไม่ใช่หวยรัฐบาลแน่ๆ มันต้องเป็นหวยที่แอบเล่นหวยผิดกฎหมายนะ เลขเด่นเลขมงคล เก้า เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด สี่ นี่คือเลขมงคลนะจ๊ะ ถูกมากถูกน้อยก็ถือว่าถูกนะ แต่จะมาหวังถูกรางวัลที่หนึ่ง ถูกสองตัวไม่พอใจ ถูกสามตัวไม่พอใจ ถูกทำไมแค่นี้ ก็เป็นบ้าต่อไปนะคะ ถูกก็คือถูก ถูกมากถูกน้อยก็จงขอบคุณที่อย่างน้อยมันก็ถูกนะคะ เรื่องของความรักระวังลักลับลับ มีพิรุธ คนมีคู่เนี่ยต้องระวัง ไพ่ใบนี้คือพิรุธ แอบไปทำอะไรมาไม่ดี แฟนทำอะไรมาไม่ดีมีพิรุธ หรือตัวคุณเองนั่นแหละ ไปทำอะไรมาไม่ดีมีพิรุธ เพราะไพ่ใบนี้แอบทำผิด แอบทำผิดหรือไม่ได้เกี่ยวกับชู้สาวหรอก แต่แอบไปใช้เงินในทางที่ผิด แอบไปเล่นพนัน แอบไปทำอะไรผิดๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน บางคนแอบไปขายที่ บางคนแอบไปขายบ้านอย่างนี้เลยนะ หรือได้มรดกมาแล้วไม่ยอมบอก ได้เงินมาแล้วไม่ยอมบอกปิดบัง มันจะมีการปกปิดบางอย่าง ไม่เรื่องเงินก็เรื่องของชู้สาว แต่สำหรับคนที่โสดเนี่ย ชู้สาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องระวังอะไร อยากจะเรื่องเยอะ อยากจะเลือกมาก เลือกไปเถอะ มันคือสิทธิ์ของคนโสด แต่ถ้าเลือกมากแล้ว เลือกเยอะแล้ว แต่เสือกไปเลือกผัวชาวบ้านเนี่ย ไปแอบแซบแอบกินขโมยกิน อันนี้ฉันจะสมน้ำหน้านะ ฉันจะบอก เธอจะว่าฉันแรง เธอจะว่าฉันใจร้ายก็ได้ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมาย ไม่ถูกใจสักคน แต่อีคนที่โดนใจกลับกลายเป็นว่ามันมีผัวอยู่แล้ว มันมีเมียอยู่แล้วเธอก็ต้องคิดดีๆนะจ๊ะ เพราะไพ่เจ็ดดาบคือลักกิน ขโมยกิน มันเป็นไพ่แอบแซบ แหมเลือกเยอะจัง สุดท้าย อืม มาถูกใจกับคนที่มีคู่ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะ คนโสดเนี่ยน่าห่วงที่สุด เพราะว่าคนมีคู่อ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องอะไรปิดบังซ่อนเร้นกันน่ะ แต่ยังไม่โดนจับได้ ให้เวลาไปเคลียร์ตัวเอง ให้โอกาสตัวเองไปจัดการชีวิตนะคะ ส่วนเรื่องของ วัตถุมงคลอ่ะแมวกูก็อยากมีส่วนร่วมจังเลย อยากมีส่วนร่วมมากนะคะ ส่วนเรื่องของวัตถุมงคลแนะนำเป็นสามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภนะ พระศิวลีพระอุปคุตพระสังกัจจายไพ่การเจรจาการเงินโดดเด่น บูชาพระศิวลีเสริมดวงโชคลาภ พระอุปคุตขจัดปัญหาอุปสรรค พระสังกัจจายเสริมเสน่ห์คนเมตตาอยู่ดีกินดีมีความอุดมสมบูรณ์ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง บูชาพกใส่กระเป๋าตังค์แล้วดีมาก บูชาแล้วดี ใครการันตี ก็พูดตรงๆ พระพุทธเจ้ายกย่องอะว่าเป็นเลิศอะสามองค์เนี้ย บูชาแล้วสบายใจไม่อดตายแน่นอน สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรีนะ ไม่มีเก็บปลายทางแคปหน้าจอแล้วทักแชทมา สุขภาพระวังช่องท้องและกลางลำตัวเนี่ย กระเพาะลำไส้เนี่ย มดลูกรังไข่เนี่ย จะมีปัญหานะ บางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย ช่วงนี้ก็มีเรื่องของการผ่าตัดหรือการศัลยกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็สามารถทำได้ ทำบุญถวายใบมีดโกน เวลาทำบุญใส่บาตรซื้อมีดโกนนะ ด้ามสีเหลืองๆก็ได้นะ พระเขาจะใช้โกนหัว เป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะจ๊ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้ ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ ช่วยกดติดตาม สาธุ สี่เจ็ดเก้า เราจะร่ำรวยเพราะเรามีวาจาเป็นทรัพย์คนวันเสาร์โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ